สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเราก็มาอยู่ในเกมเสืออีกแล้วนะเพื่อนๆนะก่อนจะรับชมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมมาดีกว่าเพื่อนๆเวียนมากันอีกแล้วนะฮะสำหรับเจ้าเกมเสือนะครับนะ FC เพื่อนๆก็ขอเข้ามานะครับนะบอกเลยว่าสายฟอร์จูนเนี่ยบอกพี่บังได้เลยนะฮะ โอเคครับผมวันนี้ก็พาทุนมาน่ารักน่ารักนะเพื่อนๆนะมาดูกันนะฮะขอจัดกันที่ bet 10นะฮะไป auto 30กันเลยเพื่อนโทโบไป มาดูกันเพื่อนว่าวันนี้นะฮะเกมจะเป็นยังไงบ้างนะจะสุด หรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าเสืออ้วนวันนี้นะฮะ Lucky Tiger <laughs> ไอ Fortune Tiger ดิ <laughs> Lucky Tiger อะไร มา ผสมมั่วหมดแล้วตอนนี้ ต้องบอกว่า PG ช่วงนี้ ครึ่งครึ่งกลางๆจริงๆนะเพื่อนๆนะไม่ได้ดีไปซะทีเดียวนะฮะแล้วก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะเป็นบางสัปดาห์จริงๆนะเพื่อนๆนะ บางสัปดาห์นี่ก็ค่อนข้างที่จะดีโอ้โหมาก้อนโต อ่ะก้อนทองมา บางสัปดาห์นี่โอ้โหมันยังเอี้ยมาก <laughs> โอ้โหเรียบร้อยครับสวย นี่มาเสือก็มีลุ้นนะเนี่ย โอ้โห รางวัลไม่กะ500รับไป วันนี้น่าจะมีลุ้นอีกแล้วฮะ มันบอกว่าวันนี้น่าจะมีลุ้นอีกแล้วฮะ นี่ดูดิเพื่อน สงสัยพี่มังต้องขยับไปหน่อยนะเดี๋ยวฮะ
Nice.
โอเคสายซาดิสตามมาได้เลยฮะ <laughs> รับชมนะรับชมนะ อ่ะมาลองดูกันฮะ
Nice.
ขยับเรียบร้อยครับประทัดไม่ต้องโยนแล้วมึง มาแบบนี้แหละชอบนะ จัดมาแบบนี้เนี่ยชอบครับโอ้โหเจ้าเต้าเสือ โอ้โห มันต้องแบบนี้อะเพื่อนๆชัดเจนฮะ แน่นอนฮะ โอ้โหดูกันฮะ เป็นไงนะ เรียบร้อยฮะ ไปกันต่อเลยเพื่อนรออะไรนะจ๊ะ ทำมาอีกรอบนี้โอ้โหบันเทิงเลยมึงเอ้ย โดนโดนโดนโอ้โห ติดโดนแล้วกู <laughs> เกมนี้ต้องโยนนะเพื่อนนะซื้อไอ้วัวดิที่กระโดด ชอบเล่นอยู่ไม่กี่เกมหรอกเพื่อนนะก็ประมาณนี้นะครับ เริ่มดูดกลับเริ่มดูดกลับเริ่มดูดกลับแล้วเพื่อน เริ่มดูดกลับแบบนี้เริ่มดูดกลับแบบนี้โทษนะเพื่อนๆนะขอโทษจริงๆฮะ ขออ่าน50เลยฮะบอกเลยว่าเกมมันมี sense เกมมันมี sense เพื่อน อยู่ต่อไม่ได้ฮะเกมมันมี sense หมุนไปต่อเพื่อน เรามี sense เพื่อน น่าจะมีโอกาสมานะ
Nice.
เว้ยเนย น่าจะมีโอกาสมาอย่างนี้คำนวณมาเพื่อน อย่างน้อยคำนวณมาก็ไม่น่าเสียดายเท่าไหร่นะ คำนวณมาเพื่อน มันต้องแบบนี้ จบเท่าไหร่ไม่รู้ฮะ แต่บอกเลยวันนี้ เอาไว้จบฮะเอาไว้จบ สวยครับ จะมาอีกไหมขอแค่หนึ่งซองฮะ
Nice.
ขอแค่หนึ่งซองแดงเพื่อน แต่ต้องเป็นตัวแพงด้วยนะ <laughs>
Nice.
โอ้โหเล่นเสือแล้ววันนี้ลุ้นระทึกระทึกระทึก <laughs> โอ้โหมา
Nice.
ให้เล่นเกมอะไรก็แนะนำมาได้เพื่อนๆนะเดี๋ยวยังไงฮะมีบางจัดให้นะครับนะ โอ้โหไม่ว้าว ไม่ว้าวเพื่อน โอเคมา FC ก็ขอกันมาบอกเลยว่า ไปแบบนี้ ไม่ตาย ก็ปังฮะแค่นั้นเองฮะ
Nice.
ลุ้นกันไปเพื่อน ลุ้นไปกับพี่บังฮะ ลุ้นกันได้มาเพื่อน อย่าหยุดครับอย่าหยุดโอ้โหวีนี้ หมดคือหมดนะ หมดคือหมดนะมึง คำนวณมาอย่างน้อยให้มีคำนวณเพื่อน อย่างน้อยให้มีคำนวณเพื่อน อย่าหายเพื่อน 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 โอ้โหเงียบเงียบกริบเงียบกริบเงียบกริบ <laughs> โอ้ยมาเอาจบมาอย่างน้อยก็ คำนวณมาบ้าง โอเค ไม่มาก็ โอ๊ย เรียบร้อยส้มมาเพื่อนขอคูณ10บางขอคูณ10แล้วกันนะเพื่อนนะ อีก2ลูกเพื่อนอีก2ลูกไม่เรียบร้อยครับ กูว่าแล้วมันต้องโดน มันต้องโดนเพื่อน โอ้โห วัดใจไป100 3,000รู้เรื่อง รู้เรื่อง ไปต่อหรือพอแค่นี้ พอก่อนดีกว่าเพื่อนนะ โอเคพอก่อนดีกว่าโอ้โหบอกเลยว่าลุ้นระทึกสุดๆนะฮะกว่าจะมานะมาจริงเพื่อนโอ้โหเสียดายถ้าเกิดมาตัวแพงกว่านี้นะบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับนะโอ้โหส้มก็พอแล้วครับพอแล้วพอเลยโอ้โหโยนไม้นี้จบครับ โอเคผมใครชอบคลิปนี้นะครับนะอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจพี่บังด้วยนะครับนะไม่แนะนำเล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมกดลิงก์แรกใต้คอมเมนต์นะครับมาพูดคุยกันได้นะครับเพื่อนๆบ๊ายบาย